สองราศีปัญหาความรักที่มีจะคลี่คลายจะเข้าใจและรักกันมากขึ้นคือราศีไหนจะใช่คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงกับเมอร์จเจมดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะรา ความรักปัญหาและอุปสรรคค่คอยๆน,น้อยลงและทําให้ความเข้าใจมากขึ้นอีกด้วยราศีสิงห์ความรักถ้ามีปัญหากันก่อนหน้านี้ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเช็คดวงความรักทั้ง12ราศีได้ที่ Facebook เด็ดดวงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกําลังใจให้เราด้วยนะคะรู้ทันดวงก็รับมือทันดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวง เช็คด,ดวงแม่นๆกับเมอร์เจมดวงเด็ดเด็ดดวงมีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไงเช็คโชคลาภความรักการงานการเงินสุขภาพในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วงสิทิคำถามเพียง199บาบาทเท่านั้นรู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดวดวงสนใจแอดไลน์สแกน QR c อา e คตบนหน้าจอได้เลยค่ะหรือโทร0809979665 0809979665